ของตัวเองไม่กินแต่เป็นเจ้าของกัน
อ๋อเมื่อกี้ไปจุ๊บมา
อืม
แม่สองตะกร้า
แม่
โอนแล้วจุบกันหน่อยเขาบอก
ว้าย
เสื้อแบรนด์เพชรอยู่หลังกล้องตอนนี้นะคะ ซี อี โอ แบรนด์นี้หน้าตาน่ารักมากด้วยค่ะ
เอ
จริง
อยากให้อุดหนุนน้องเขานะคะน้องเขาน่ารักแล้วก็ขยันมากๆคุณผู้ชมค่ะแชร์กันหรือยังนะคะขอหัวใจรัวๆหน้าจอด้วยนะคะทุกคนค่ะน้องเบียร์อยาก
อเรียกเลย
ปลาแซลมอน
แม่หนูขอหนูขอแซลมอนหนึ่งทีอันนี้อร่อยจริงแม่ ถูกใจแบบประทับใจกับชิ้นแซลมอนมากเลยนะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นเขาดีมากๆตอนนี้หกกระปุกนะคะคละกันได้ส่งฟรีค่ะสี่กระปุกได้เฉพาะเอ่อ
อืมจริง
กุ้งและ
กุ้งและแซลมอนก็ส่งฟรีขนส่งเย็นเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นไง
ดี เอาจริงๆนะนะดองได้เข้าเนื้อมากเลยค่ะพี่เบียร์ลองกินไปแล้ว สิ่งที่เลิศนะสำหรับส่วนตัวชอบนะชอบแซลมอนแล้วก็ปลาหมึกคือปลาหมึกอีดอกเป็นเยลลี่อ่ะมันกินแล้วมันอยู่ข้างในอ่ะ
อืม
ราคายังยืนยันคำเดิมนะคะกระปุกเล็กนะคะสอง
ทุก
ทุกกระปุกราคาเดียวกันคือสองร้อยแปดสิบเก้า
แต่
ยกเว้นแซลมอนเท่านั้นนะคะสามร้อยยี่สิบเก้าบาทและสามารถเก็บได้ไหมถ้าเราไม่เปิดมันอยู่ได้นานไหมคะ
หนึ่งอ่าหนึ่งเดือนเนาะแช่ฟรีซหนึ่งเดือนเลยแม่
โอเคแช่ฟรีได้หนึ่งเดือนเลยสมมติเราซื้อไปตุนเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมขา
ฮะ
สี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันค่ะคุณผู้ชมขาแล้วก็อยากจะพูดอย่างนี้นะคะคนต่างจังหวัดอย่างพี่เพชรเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้รู้จักว่ามันคืออะไรแต่พอวันนี้เราได้มากินจริงๆแล้วมันเป็นสินค้าที่แบบพรีเมียมมากๆการพูดตรงนี้และแบรนด์นี้เขาไม่จำเป็นต้องจ้างพี่เพชรมากินก็ได้เพราะว่าเขาดังอยู่แล้วเขาปังอยู่แล้วคนอุดหนุนเขาเยอะอยู่แล้วดูได้จากอินสตาแกรมยอดขาย
อ๋อ ว่า
blah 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 นะคะคนดังในยูทูบเบอร์รีวิวกันเยอะมากแล้วก็บางคนก็ซื้อไปก็ชื่นชมว่ามันอร่อยจริงๆนะมันพรีเมียมจริงๆน้องเบียร์ขอยำสุดท้ายยำเผื่อพี่เพชรแล้วก็ทุกคนที่นี่เป็นยำเหลารวมได้ไหมคะ
ได้ค่ะแม่
ฉ่ำๆนะให้ทุกคนได้ชิมเบียร์ต้องโชว์ฝีมืออย่างสุดพลังเพราะว่าเหลารวมทุกคนจะได้ทานด้วยโอเคปะ
ได้ค่ะพี่รัก
เริ่มเลย
ทานก่อนเดี๋ยวใส่ให้ค่ะถุงมือ
อ่า
อุ้ยเริ่ม
ยำเลยค่ะคุณน้องค่ะ
เอาจริงเป็นรสเป็นปลาที่กินแล้วมีความสุขมากเลยอ่ะ
ใช่ปักหมุดมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะคะทักแชท add ไลน์ไปได้เลยรวมถึงฝากกดไลค์กดติดตามเพจเขาด้วยโคเรียดองมีเพจนี้เพจเดียวทำไมถึงกล้าทำไมถึงพูดบ่อยๆว่ามีเพจนี้เพจเดียวเพราะว่าโดนปลอมเยอะใช่ไหมคะคุณน้อง
ใช่ ให้ระวังนะคะเช็คได้จากเลขบัญชีค่ะตอนโอน
เช็คได้จากเลขบัญชีตอนโอนนะคะ
ต้องเป็นชื่อบริษัทเท่านั้น
ต้องเป็นชื่อบริษัทนี้เท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันมีมิจฉาชีพแบบว่าเห็นว่าแบรนด์นี้ขายดีด้วยความที่เขาขายดีก็จะหาทางแบบว่าเออโอนเงินแล้วแบบล็อกไปเลยระวังให้ดีนะคะ add ไลน์นี้เท่านั้นหรือ เฟซบุ๊ก ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เท่านั้นค่ะ อายำสุดท้ายคือยำเหลาของวันนี้ให้น้องเบียร์เริ่มเลย น้องใช้
ใส่ล้างกระมังล้างกระมังให้ให้เป๊ะเลย
อ๋อสีความใหม่ความจื้นความเลิศความตับ
เป๊ะไม่เป๊ะไม่รู้ฉันใช้เจ้าของร้านกระมังให้ฉันด้วยถามว่าเชิดไหมเชิดค่ะ
เดี๋ยวเราอยากให้เราอยากให้ซี อี โอมาหาเราตอนจบคลิปมากเลย
จริงแล้วนางน่ารักนางน่ากินมาก
เพราะซี อี โอน่ารักมากทั้งสองท่านนะคุณผู้ชมขา ต้องโทร
จริง คืองานดีงานพรีเมียม
ขายของค่ะพี่
คุณร้านทำผมบอกอยากให้เจ๊เบียร์ยำแซลมอนให้กินหน่อ
เอ
ได้ค่ะลูกค้าขาเอา
ย
อ
ติดปากเลยติดปากมากเลยค่ะว่าลูกค้าขาเนี่ย
อย่าลืมนะครับผู้ชมขาแช่ฟิตได้ สี่สิบห้า วัน โปรโมชั่นแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว จริงๆนะถ้าสั่งแบบส่งไม่มีค่าส่งฟรีนะคุณผู้ชมบวกเพิ่มอีกไปเลยแน่นอน สองร้อย ร้อย up แน่นอนนะเพราะฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นส่งฟรีรีบเลยนะครับคุณผู้ชมขาและการกินของฉันเมื่อกี้นี้ไม่มีการคายทิ้งเลยแม้แต่อันเดียวว่าอร่อยจริงมันอร่อยจริงๆค่ะบวกกับฝีมือน้ำยำของเจ๊เบียร์ก็แบบสูตรผสมแบบลงตัวมากๆเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆคุณเบียร์เลิศ
ดูแม่รักลูกนะเขาเรียกคุณเบียร์เนาะ
เอาอะไรก็ให้เกียรติไง
นะแม่รักลูก
ลูกจะเป็นคนดังแล้วอีกหน่อยลูกก็หยิ่งลูกก็ทำตัวมากมากเลยลูกจะลืมแม่ไปแล้ว
เดี๋ยวพอดังปุ๊บเราจะเดินคอแข็งแล้วนะ
ทำไม
ใครเรียกชอบ
เอ
ดัง
อ
กิ๊กกิ้วขอเรียดอกกิ๊กกิ้วและเอาไปหมดแล้วว่าไม่มีอะไรพูดแล้วกิ๊กกิ้วเอาไป
รอดูซี อี โอเขานะคะเหมือนเหมือนลูกมาจากเกาหลีอะค่ะเพื่อนขา
ตัว
มา
เออ
ยืด
ล้างใหม่สดสะอาดเพื่อพนักงานที่นี่ทุกคนแล้วก็ชาวโคเรียดองที่นี่นะคะ
เลิศ ได้
เริ่มเลยยำเหลารวมค่ะน้องเบียร์
อืม
เออขอทานขอทานแบบยังไม่ต้องย
อ๋ออันนี้เป็นนี่ค่ะบางคนไม่รู้ว่าซอสเผ็ดเกาหลีเป็นยังไงแม่นี่แซลมอนซอสเผ็ดเกาหลี
อ่าโอเคได้ อ่านี่คือหน้าตาของซอสเผ็ดเกาหลีนะคะคุณผู้ชมขา
ดี
อย่างที่เราบอกนะคะเราจะมีทั้งหมดสองซอสนะคะก็คือซอสเผ็ดเกาหลีกับซีอิ๊วถูกไหมคะ
ค่ะซีอิ๊วเกาหลี
และนี่คือหน้าตาของซอสเผ็ดเกาหลีค่ะ
เพิ่งมาใหม่ไม่กี่เดือนนี้เอง
หรอ
ใช่ลองชิมดู
ช่างประดิษฐ์สูตรนะ
คุณโยกขนาดยังไม่ได้ใส่อะไรมันเข้มข้นเนาะ
เราชิมอยากให้พี่เพชรพี่เบียร์ได้ชิม
แม่คือดีมาก
เงียบอ่ะ
อุ้ยเหมือนไปนั่งในร้านกินจงกิมจิเลยรสชาติเหมือนอยู่เกาหลีเลยน้องเบียร์น้องเบียร์ไม่
เออ
แม่มาทางนี้มาก็ได้อ่ะ
เคยไปเกาหลีไม่รู้ feel อะเนาะเดี๋ยวแม่ขอเดินก่อนด้วย
ยืนรออยู่ห้านาทีแล้วอ่ะ มีดอกตักไม่หยุดข้าวเปล่าไหมล่ะ
ช้อนขอช้อน
ตักไม่หยุดเลยฮัลโหลข้าวเปล่าสิบบาทค่ะชั้นสอง แม่หนูหิวข้าวหิวก็ไม่บอกนะแม่น้อง
แล้วตัวนี้มีพร้อมขายหรือยังคะ
มีพร้อมขายเลยมีโปรด้วยแม่อันนี้มีโปร
หรอยังไง
สี่กระปุกนะส่งฟรีแซลมอนคลาซอได้กุ้งคลาซอได้อย่างละสองกระปุก
โอเคโลดส่งฟรีนะคะสี่กระปุกนะคะคละได้อร่อยจริงเดียวเบียร์ชิมน้ำมันก่อนใช่
ขอกินน้ำก่อน
นะ feel เข้มข้นนะ
อืม
แต่ตอนแหลดีๆ
แม่เดี๋ยวก่อนมันอร่อยไง
เอ อ
อืมมันเหมือนมันมีผงอะไรไม่รู้ว่าเรียกไม่ถูกไปแล้วก็คนไทยเนาะ
อ่ะชิมเนื้อมันด้วยเพื่อความฉ่ำ
อืม
เออ
อืม
จืดหรอปังเนาะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทั้งทางเฟซบุ๊กแฟนเพจของโคเรียดอแล้วก็สวัสดีเพชรปากปลาหน้าเป๊ะด้วยนะคะสวัสดีสามร้อยท่านตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะน้องเบียร์เริ่มเลยยำหลับแบบฉ่ำๆให้หน่อยค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากเลย
เดี๋ยวนี้ก็อร่อยเนี่ยขอแนะนำเลย
ขออนุญาตนะบนจานใหญ่นะคะ
มีแม่วางกิน
จานใหญ่รสชาติต้องคมเนาะ
มัน
ใส่ไปเลยค่ะ
โอ้โห
เลิศ ข้าวเวอร์ดี
ทุกคนลืมคำนี้ไป
ค่าได้ค่าใครขี้แตกทั้งมัน
ลืมคำนี้ไปหรือยังคะเพชรก็ไปกินน้ำเอาค่ะ
เออ
เออ ไม่แปลกใจเลยทำไมร้านยำอยู่ได้ยาวนานเนาะ
อันนี้อะไรเลย
ยำเลยไม่ได้กลับมาด้วยแม่พูดจริง
ร้ายมาก
อ่ะเริ่มเลยหิวหิวแล้ว เลิศ
อืม
โคเรียดองเอ็กเจ๊เบียร์คนละยำ
นี่น้ำมะนาวสดจากขวดเลยนะ
ไอ้ไม่ใช่มะนาวแท้จากลูกจ้า
อย่าลืมนะคะผู้ชมค่ะนอกจากของเราจะอร่อยแล้ววัตถุดิบทุกอย่างนะคะเราคัดสรรมาอย่างที่พี่เพชรพูดไปแล้วนะคะแซลมอนก็เกรดอย่างดีหอยก็มาจากแบบสุราษฎร์ธานีซึ่งแบบเขาขึ้นชื่อเรื่องของหอยอยู่แล้วตัวใหญ่ตัวเป้งมากๆนะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอางี้ดีกว่าซื้อเองลองเองแล้วจะหาว่าพี่เพชรไม่ได้พูดความจริงหรือโกหกชิ้นใหญ่รสชาติดีทุกอันแล้วพวกคุณจะกลับมาพูดว่าพี่เพชรมันจริงอย่างที่พี่เพชรพูดจริงๆค่ะ
เพราะทำไม อืมโย
ให้ผู้ชมดูหน่อยเร็วการทำยำเหลา
สะพรึงตะลึงตึงๆมาก อืม นี่คนต้องสวยนะ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะถ้าแชร์ดียอดสั่งซื้อเยอะพี่เพชรจะได้มาชวนชิมแบบนี้ทุกคนกินบ่อยๆเป็นกำลังใจกับเราสองคนด้วยนะคะเพราะว่าทางวันนี้โคเรียดองเขาแบบยอมแบบเขาน่ารักมากๆเขายอมให้เราสองคนซึ่งมีกระแสที่แบบไม่ค่อยจะดีเนี่ยมากินของของเขาซึ่งแบบถือได้ว่าเป็นเกียรติของเรามากๆขอบคุณทางเอ่อโคเรียดองด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสน้องเบียร์ด้วยนะคะเพราะว่าน้องเบียร์เนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้ทำอย่างแบบนี้มานานมากๆพวกคุณน่ารักมากๆเรารักพวกคุณมากๆค่ะแล้วก็ช่วยสนับสนุนกันไม่ว่าจะสนับสนุนเขาหรือว่าสนับสนุนพวกเรานะคะ Thank you so much ค่ะ
เออ
รอแหละ
พูดดีเดี๋ยวนี้ให้สองทีนะ
เออ
ขอค่าตัวน้องเบียร์ครึ่งหนึ่งได้ไหมพูดดีขนาดนี้ เริ่มเลยเร็วๆช้าช้า
เดี๋ยวแม่ แม่ จะเอาทิชชู่เช็ดช้อนให้ลูกหน่อย
นี่พูดดีไหมล่ะ
พูดดีไงพี่ดอกอยู่หน้ากล้องไง
ไม่ได้รับหลังแล้วก็พูดดีนะลูก
แล้วก็ ไม่ได้พอปิดปุ๊บก็ตบมันก่อน
ผมไม่ดีหนูเชฟสามเพราะเราจะชิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่
บอกว่าร้องเพลงทาทายังให้ฟังหน่อยจะบอก
เราดู
จะบอกเธอวันนี้ให้เธอยำ
อ้า วทำไมออกมาไวมากสมองสั่งงานที่ดีเนาะเพราะแซลมอนเหรอ
หวังว่าไม่ช้าเกินไป
ลูก
บอกเธอวันนี้เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ
เออ
ฉันรักเธอ
โอ้เลิศมาก
ดูแบบว่า น้องเบียร์ตั้งใจมากนะคนมันมีความเขาเรียกอะไรนะความคุ้นชินอะกับอาชีพที่ตัวเองทำแล้วแบบชีไม่มีแบบว่าตะขัดตะขวงหรืออะไรเลยนะคะดูดูเลิศ
ใช่
มีคนบอกมีคนบอกพี่เบียร์ยำยังไงก็ได้ให้พริกกระเด็นเข้าตาคนสามร้อย
อีดอกเลิศมาก เลิศ
จะหาทำแล้วก๋วยเตี๋ยวลูก
ขอถามที่มาที่ไปหน่อยได้ไหมคะว่ามี inspire ยังไงในการทำแบบโคเรียดองขึ้นมาคะ ก็อยากทำอะเนาะอยากรวยอะเนาะ หรือว่า
และรวยไวมาก
เป็นคนชอบกินด้วยใช่ไหมคะหรือยังไงก็ชอบของแบบนี้นะคะ
เป็นคนชอบกินของดองด้วย
ชอบกินของดองด้วยโอเค
อืม
ก็เลยแบบ อยากเอา อยากให้เข้ามาอยู่ใน packaging ที่มันดี
ดี
ยกระดับคุณภาพสินค้า
เลิศ
อ่าแล้วก็ขายในราคาที่ เหมาะสม
ไม่โอเวอร์จนคนอื่นไม่สามารถกินที่แบบคนแบบทำงานแบบพี่เพชรไม่สามารถกินได้แต่วันนี้ไม่ว่าจะอาชีพอะไรกินได้แน่นอนค่ะ
แล้วก็ลุก ใช่
อยากกินแบบ soft ๆสั่งไปก่อนสี่กระปุกอยากกินแบบเลิศๆครบทุกรสชาติสั่งไปเลยหกกระปุกส่งฟรีทุกอย่างทุกโปรโมชั่นที่เราพูดมาค่ะ
อืมไป
รสชาติเลือกได้อยากได้แบบซอสแบบแบบซีอิ๊วหรือว่าซอสเผ็ดเกาหลีแล้วแต่คุณผู้ชมเลยสำหรับพี่เพชรเนี่ย ไม่ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรคือตัวชูโรงแต่มันอร่อยทุกอย่างจริงๆแล้วก็น้ำซอสเขามันฉ่ำจริงๆค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วจานนี้สำหรับสำหรับทุกคนเลยนะคะแล้วก็จะเป็นจานที่แบบถูกจารึกไว้ในตำนานว่าในรอบหนึ่งปีของน้องเบียร์นะคะได้มายำแบบฉ่ำๆให้ทุกคนทานเลย
อ้าวก็เป็นต่อไปแล้วแม่
ขอหัวใจรัวๆหน้าจอเป็นกำลังใจกับน้องหน่อยได้ไหมคะ
เอ อ ระหว่างจัดจานแจกไหมพี่เพชร
ได้
แจกไหม
อ่ะ
ให้แชร์เลยแล้วก็ใครแชร์แล้วให้พิมพ์ชื่อเล่นกับจังหวัดแค่นั้นสุ่มแจกคนละดองหนึ่ง
โอเค กดแชร์นะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นของตัวเองเข้ามาแล้วก็จังหวัดของตัวเองด้วยแล้วเดี๋ยวเราให้แอดมินนะคะสุ่มหรือพี่นักเรียนจะสุ่มเอากี่รางวัลดีคะสักกี่รางวัลดี
รางวัล ได้ เอาหนึ่งก่อน
เอาหนึ่งรางวัลก่อนอ่ะโอเค
แจกเป็นอันไหนดีคะเป็นกับ กุ้งมัน กุ้งมอนเลยไหมแจกแซลมอนกุ้งเลย
กุ้งมอนกุ้งมอนโอเคแซลมอนกุ้งเลยนะคะกดแชร์พิมพ์ชื่อเล่นตัวเองพร้อมกับจังหวัดค่ะพิมพ์ชื่อเล่นตัวเองแล้วกับจังหวัดนะคะแล้วเดี๋ยวทีมงานจะสุ่มเอาสุ่มเสร็จปุ๊บเดี๋ยว inbox หาคุณส่งชื่อที่อยู่ได้เลยค่ะคนละหนึ่งแชร์สองแชร์พิมพ์ชื่อเล่นพร้อมกับจังหวัดของตัวเองค่ะพิมพ์ชื่อเล่นพร้อมกับจังหวัดของตัวเองเดี๋ยวนี้เลยแบบเล่นๆค่ะแบบเล่นๆแบบเก๋ๆค่ะ
เออ
ดีงามมาก
ข้าวโพดแบบหวานสุด
มาแล้วตอนนี้คุณโจจังหวัดกระบี่ก็มาแล้ว
เลอค่าค่ะ
อืม
เออโอเค
มาเลยมาเลย
กดแชร์นะคะพร้อมกับชื่อเล่นจังหวัดของตัวเองกดแชร์ชื่อเล่นจังหวัดตัวเองค่ะกดแชร์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดของตัวเองนะคะเดี๋ยวแจกเลยนะคุณผู้ชมขา
แม่ถือให้หน่อย
คุณระดาฟ้าขอนแก่นแม่
แจก เลิศค่ะ
คุณมินนนทบุรี
เลิศค่ะ
คุณจินพิษณุโลก
ปังเวอร์ค่ะ
คุณโฟสเชียงใหม่อุ้ยนี่ทุกจังหวัดเลยอ่านมาซ้ำเลยอ่ะ
อุ้ยเลิศมากอุ้ยเหลือค่ามากๆเลยค่ะ
แชร์เลย
แชร์เลยนะคะพร้อมกับชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดของคุณค่ะ
เออ
ดีว่ะเดี๋ยวกูขอเออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดีกว่า
ไม่เป็นไรแม่
ไหนผู้ชายหล่อๆมาคอมเมนต์มาแชร์หน่อยเดี๋ยวจะจิ้มให้เลยอะไร
เอ
อ่
อย่างเงี้ย
อ
แม่แจกทุกคนนะคะรักทุกคนเท่ากันค่ะ
า ตายโต๊ะแล้วหนึ่ง
คุณแปรวานจากกทมนะคะอ่าน้องเบียร์ทำต่อเลยคุณเอ่อคุณแอดจากกทมนะคะเลอค่ามากๆแชร์แล้วค่ะคุณเดบุรีรัมย์อ่าอุ๊ยอยากให้เพื่อนคุณได้กินจังเลยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่า เขาทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่เก๋
เลือกปฏิบัติเลือกปฏิบัติ
เออ
เดไม่ต้องเดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปฝากที่บุรีรัมย์แล้วกันค่ะเอาให้คนอื่นให้สิทธิ์คนอื่นเขาก่อนนะคะสิทธิ์คนที่แบบว่าเออเป็นแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมขาแชร์สองแชร์สามแชร์ใส่ชื่อเล่นพร้อมสลับของตัวเองค่ะ
ได้แม่ลองอ่านคนในเพจอันนี้หนูถือให้
ได้ค่ะ
นี่ชื่อคนในเพจหน่อย
เลยค่ะคุณยี่บุรีรัมย์นะคะคุณเอิญนะคะโอ้เยอะมากๆค่ะคุณเพชรตะวันแดงเชียงใหม่ขอบคุณค่ะคุณเติร์ฟชลบุรีนะคะคุณเอิญจากจังหวัดสตูลก็มานะคะปังมาน้องเบียร์ คุณเอ่อน้องโสจากประจวบก็มาค่ะ
โสเดียวหรือเปล่าคะ
แกเก่งมากไม่แกงนะวันนี้เราน่ารักกันนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณแฟรงค์จากสมุทรปราการนะคะคุณกล้วยจากบุรีรัมย์ก็มาเออเอาสิ
อ่า
เรื่องอะไรดีเวอร์ ขอจิ้มนะคะกับน้องบอมเบย์ขอนแก่นก่อนเลยค่ะคนนี้น่ารักกับพี่เพชรนะคะกระปุกแรกจิ้มแล้วนะคะเดี๋ยวแชร์มาได้ใหม่เราแจกไม่อั้นค่ะเพราะเรารวยเราสวยมากค่ะคุณบอมเบย์นะคะเดี๋ยว inbox หาเพจค่ะคนนี้ขอเลือกเอาคนนี้ก่อนบอมเบย์ขอนแก่นค่ะชื่อโรดเนื่องจาก ซี อี โอของเราเนี่ยเป็นแบบคุณพูดได้ไหมคะไม่ได้เนาะ ซี อี โอเราน่ารักเหมือนนะบอมเบย์นะแจกไปเลยค่ะ อายังพิมพ์ต่อเนื่องได้เลยนะคะพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดของตัวเองค่ะ
ได้
ส่วนใครไม่ได้อยากได้ของแจกนะคะอยากสั่งไปทานอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะ สั่งได้เลยทักแชทโอ้โหน้องเบียร์หน้าตาน่ากินมาก ตายแล้วจะใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากให้แม่ได้ทานของอร่อยอร่อยวันนี้แม่วันแม่เราทำยำกันเรามาทำแม่ยำให้คุณแม่กินก็กดสั่งได้เลยตอนนี้เลยค่ะ
ไปอีกรถไปอีก
ใส่เลย
นี่เลยค่ะ
รถ ตามหัวใจปัญหา
ปังมากเออ
อุ้ยปังมาก
ขนาดที่ฉันอยู่ในห้องแอร์เนี่ยตอนนี้ฉันร้อนมากเพราะยำน้องเบียร์มันจัดจ้านมากคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มเลย
เสร็จแล้วเหรออ่าโอเคอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ตั้งแล้วตั้งเออ
โรยให้ฉ่ำๆช้าๆแบบลูกคุณหนูให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็น
นี่เราจะไม่เอาไปรวมกับผักหาแม่ทำดีๆนะ
นี่เบียร์ ปังมากพี่นาดูสิ เรื่องราวดีๆเวอร์เมืองทิพย์พังแน่อุ๊ยอร่อยอ่ะแบบ
สามขวดจบๆ ใช่ไหม
โตๆ อยากให้เราทีมงานลองชิมบ้างเบียร์ชิมแล้วอร่อยซีโอเชิญมาชิมหน่อยได้ไหมคะเราเรียกซีโอมาชิมดีไหมครับเพื่อนขา
พรุ่งนี้ยังมีชีวิตอยู่ได้
เขินเขิน
อ๋อซีโอไม่เข้ามาเลยครับ
เขินเขิน
เห็นไหม
ซีโอมาโดนทัวร์ลงนะทุกขา
แล้วทัวร์ก็ลงทาง
ซีโอจริงๆอยากให้มาทานนะอยากให้ซีโอเปิดใจแบบอร่อยจริงๆนะซีโอขา อันนี้เราเชิญซีโอมาตอนจบมาปิดท้ายกับเรา
ชูรสไม่เยอะค่ะตัวเองพี่เบียร์สัญญา
อ่า
อย่างอื่นพี่เบียร์เทหมดกระปุกยกเว้นชูรสลูก
ปังมากน้องเบียร์ยำเหล่าของน้องเบียร์เนี่ย
กินยำไหมลูก
อ่ะน้องเบียร์บอกโปรโมชั่นก็อีกรอบช่วงรอพี่เพชรชิมนะ
ส่งฟรีนะคะลูกค้าขา
ส่งฟรีแบบไหนพูดให้จบ
ฟังนะคุณแม่ลูกกำลังจะพูดกินไปค่ะ
<laughs> เลิศ
ตีนะคะ
อ่ะเร็วๆๆพูดโปรโมชั่นไปเลย
หกกระปุกค่ะลูกค้าขาโปรโมชั่นหกกระปุกส่งฟรีค่ะลูกค้าขาสามารถสั่งคละได้หรือลูกค้าสามารถเหมือนกันยกเซตได้เลยค่ะ ทุกโปรโมชั่นของเรานะคะจะแถมน้ำจิ้มไปด้วยค่ะลูกค้าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ
แบบซีฟู้ดมะนาวสดและซีฟู้ดปลาร้านัว
อ่าฮะและอีกหนึ่งโปรโมชั่นก็คือสี่กระปุกค่ะลูกค้าขาลูกค้าสามารถเลือกได้ กุ้งสองปลาแซลมอนสองนะคะลูกค้าขาสามารถเลือกได้สองอย่างนี้และแถมน้ำจิ้มเหมือนเช่นเคยมีน้ำจิ้มอะไรนะคะ
ซีฟู้ดแล้วปลาร้าไม่พอค่ะแถมสาอะไรแม่
สาหร่ายนะสงสารลืมเลือกตัวตีเลยสงสารสาหร่ายจังเลย สาหร่ายบอกว่าฉันมีชีวิตนะ
โอ้โห
แม่เงียเออได้อยู่แม่ต้องจิกจิกผักขอเต้นแล้วหนึ่งเต้นแล้ว
รสอ่ะ
คุณใจเหมือนกัน
ได้นะแม่อันนี้ของเขาเขา
อร่อยมากเพื่อนค่ะอร่อยมากๆจริงค่ะ
ครับผม รีบปั๊บ
โคเรดองนี่มีตัวแทนจำหน่ายไหมคะหรือว่าเราต้องสั่งซื้อได้ที่เพจอย่างเดียว
มีตัวแทนไหมคะ
มีตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะอ๋อ โอเคไลน์แมนโรบินฮูดสั่งได้เลยนะครับคุณผู้ชมขาไม่ต้องห่วงนะคะบางคนสะดวกผ่านทางมือถือบางคนไม่สะดวกผ่านอะไรก็สามารถสั่งได้ทุกช่องทางที่เราบอกไป
มีความตัวแทนไปอีก
เออ
ส่งฟรีทั่วประเทศใครสั่งวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะคุณผู้ชมขาหรือใครมาจากไลฟ์สดของเราในวันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับโคเรียดองค่ะ
อันนี้ขายอันนี้ขายโคเรียดองนะ
ใช่ค่ะ
อร่อยเบียร์
มีตัวทงตัวแทนอารมณ์เหมือนขายครีมกันแดดนะ
ใช่
ออนลดเออลดไปอีก
เออแม่แจ้งเตือนแบบพวกเพจปลอมมิจฉาชีพหน่อยให้เช็คจากยอดผู้ติดตามเพจจริงเนี่ยมันหกแสนกว่าคนแม่
วิธีการดูง่ายๆพี่เอพูดแล้วนะคะก่อนต้นไลฟ์ว่าเพจที่เราไลฟ์สดอยู่นี้คือเพจจริง
อืม
ไม่ใช่เพจปลอมนะเพราะว่าเรามีเพจที่แบบปลอมขึ้นมาเยอะมากดูได้ยังไงดูจากเลขที่บัญชีที่คุณโอนเป็นบัญชีของบริษัทเราเท่านั้นแอนดูได้จากผู้ติดตามโคเรียดองของจริงนะคะผู้ติดตามหกแสนกว่าตอนนี้นะคะโคเรียดองเพจจริงนะคะผู้ติดตามหกแสนกว่าและการโอนเงินนะคะไม่มีเลขที่บัญชีที่เป็นชื่อบุคคลนะคะแต่เป็นเลขบัญชีของบริษัทโคเรียดองเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมขาโอเคนะคะตามนั้นนะคะเพราะว่าเนื่องจากแบรนด์ของเขาเรียกล้วงตลาดแล้วก็ขายดีมากๆหายากมากๆแล้วก็ทำให้เกิดมิจฉาชีพขึ้นเนื่องจากหนึ่งกระปุกสองกระปุกบางคนสั่งหกกระปุกมันก็ราคาสูงมันทำให้เกิดการสร้างเพจปลอมขึ้นมาเพื่อเอ่อเอาเอาหนทางตรงนี้เป็นทางลัดในการเอาเปรียบประชาชนนะคะ
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะขายดีต้องมีการเลียนแบบ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเครื่องการันตี
เพราะฉะนั้นก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจลูกค้าใช้สติก่อนนิดหนึ่งว่าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเครื่องการันตีใช่
เช็คได้จากตอนโอนก็ได้ค่ะตอนโอนจะเป็นเลขบจก Happy Food Original เท่านั้น
โอเค
ถ้าเป็นชื่อบุคคลนางสาวนายนางนี้
นั่นคือปลอมทั้งหมดนะคะนั่นคือคุณโดนโกงแน่นอนนะคะคุณผู้ชมขาถ้าคุณโอนเงินแล้วเป็นบริษัทเอ่อ
ปลอมหมดแม่พูดให้หน่อย บจก Happy Food
บ จก Happy Food
Original
Original Happy Food Original Happy Food Original that's ของจริงนะคะคุณผู้ชมขา but if you are ท่าน transfer money to person money that ปลอม copy you know
อ่า
แอดฟอร์มก็
อ่า
Oh my god นะคุณผู้ชมขาตามนั้นเลยค่ะราคาพูดไปแล้วนะคะทุกกระปุกนะคะราคาเดียวกันคือสองร้อยแปดสิบเก้า
แปด
Only Salmon สามร้อยยี่สิบเก้าบาท
ใช่
วันนี้ส่งฟรีสั่งเลยค่ะลองชิมดูเปิดใจกับโคเรียคิงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โคเรียดอง
โคเรียดองเฮ้ยไม่ต้องสั่งไม่ต้องสั่งบีมาทำลง TikTok นะโคเรียดองเปิดใจให้เราด้วยนะคะ
ฉันเหนื่อยมากนะ
พี่เบียร์วันนี้ขอบคุณเบียร์มากนะคะที่ยังไม่กินหนูอิ่มมาก
ขอบคุณพี่เพชรเหมือนกันขอบคุณพี่เพชรเหมือนกัน
วันนี้อิ่มมากอ่ะ
ได้ผู้โชคดีแล้วค่ะสุ่มแจกโคเรียดองแซลมอนและกุ้งหนึ่งรางวัล
เพิ่มอีก อ้าว
ได้ผู้โชคดีแล้ว
แล้ว
เออ
ทีมงานได้อีกแล้วนะคะหนึ่งรางวัลนะคะคุณผู้ชมขา
แม่แจ้งหน่อยเผื่อเขาไม่ได้ยินเสียงหนูบอกว่า
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ได้ผู้โชคดีแล้ว
ผู้โชคดีของเราได้แล้วนะคะคุณผู้ชมขาที่เราจะส่งให้กินนะคะก็คือคุณเอ่อคุณหลิงหลิงนะคะจากกรุงเทพรัตนโกสินทร์นะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
โอ้โห
มหินทราพยาบาลโลกนบ
พบประลักษณ์ราคานีบุรีเราอุดมราชนิเวศมหาสถาน
เออ
อมรวิมานอวตารสถิต
อมรวิมานอวตารสถิต
เออ
สารพัติยวิษณุกรรม
เอ
อุ้ยเบียร์เก่ง
ปฏิ
อ
ว่ะโอ้ my god คุณพอดีจบนอกมาเลยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะคุณเป็นผู้โชคดีวันนี้นะคะคุณหลิงหลิงนะคะกับคอมเมนต์ที่โดนใจ
ยอมใจ
ซี อี โอ เรามากๆ
ยอมใจในความพิมพ์จังหวัด
inbox หาเราได้เลยนะคะผู้ชมคะคุณหลิงหลิงนะคะเบียร์เก่งเนาะลูกน่ารักมากๆเลย
เออให้
แม่หนู
ค่ะ
คุณหลิง
เรียนอยู่เนาะ
ให้คุณหลิงหลิง add ไลน์ add โคเรียดอง
หลิงหลิง add ไลน์ add ก็ได้ค่ะบอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีจากพี่เพชรนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าอยากได้โปรโมชั่นส่งฟรีอย่าลืมบอกมาจากไลฟ์สดเราในวันนี้มาจากพี่เพชรพี่เบียร์นะคะเพราะว่ามันแต่ว่าถึงยังไงใจเขาก็ใจดีอยู่แล้วช่วงนี้จะส่งฟรีกับทุกท่านแบบเลิศๆเลยไม่จะสั่งแบบไหนโปรโมชั่นหนึ่งหรือว่าโปรโมชั่นสองค่ะ
อื
อ่า
ม ชิมเลยแม่
ชิมทีตัวเอง
อันนี้เป็นของพวกคุณค่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะพี่เพชรแอบชิมไปหนึ่งคำ
ว้า
ไม่รู้จักอิ่มไม่จบไม่สิ้นกินไม่ห่ยุดเอออันนี้หมูที่รักขา
ใช
อุ้ยจริงเหรอคะ
แม่ ช้อนไม่หยุดกินไม่หยุด
ไม่หยุดจริงๆ
ว่ากูจะสั่งข้าวให้แม่กูสักจานแล้วเนี่ย
เอาช้อน
อืมที่รักขาไม่ตายลูกพี่เบียร์ยังไม่ตาย
มีอะไรอีกไหมคะทีมงานขาเพราะว่าวันนี้เราอิ่มมากอยากให้ซีโอเข้ามาปิดให้จังเลยอ่ะ
มาก จริงที่รักขาต้องเข้ามาลูก
เร็วเข้าไป
อยากให้มาขอบคุณทุกคนที่แบบ
อะไรฉันเหรอ
เออเข้าไปด้านนี้
ที่รักเข้ามาลูกมาอยู่ตรงนี้
ใช่อยากให้มาขอบคุณทุกคนที่แบบโซอุดหนุนโคเอ่อโคเรียคิงมันโคเรียคิงนะ
โคเรียดอง
โอ้น้อง
โคเรียดองมาโดยตลอดนะคะพูดอย่างนี้เลยรู้สึกดัง อีเบนไม่เคยพูดถูกเลยงงไหมพี่ โอ๊ยโคเรียดองปกติเด็กอเมริกาไงไม่เคยอยู่เกาหลีโคเรียดอง
เหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมากนะลักษณะ
ไม่เหนื่อยเลยชอบมาก
จะเป็นตัวแทนตัวแทนชิม
ป้าตัวแทนของโคเรียดองนะคะมาชิมค่ะ
น้องก็อันนี้ช้อนที่บ้านเรียกช้อนเหรอลูก
ใช่ เพราะว่าคนในดองชิ้นมันใหญ่
ใช่
ก็คือ เขาให้ใช้ชิ้นนี้เลย
อันนี้คือช้อนชิม
เริ่มเลยค่ะ
แม่ ถ้าแม่กินคำนี้ได้ เดี๋ยวจะแจกคนดู เอ้า
เฮ้ย
แล้วแม่บอกกูได้อะไร
แล้ว
กูได้อะไรแต่ทำเพื่อคนทำเพื่อประชาชน
เออได้ เอ
เอ
เออ
อ
อ
แล้วประชาชนน่ะทำเพื่อเราหรือยัง
โอนเลยห้าร้อยบาท
อ๋
เอาเลยนะ
อ
แม่แต่แม่ต้องเอาแม่ต้องเอาคำนี้เข้าให้ได้นะ
เอาเหรอ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ากิน
แม่ทำได้
ถ้าสมมติว่าแอดมินกิน ด้วยช้อนนี้ได้หนึ่ง่คำสุ่มแจกคนดูห้าร้อยบาทหนึ่งคน
ใช ห้าร้อยบาทค่ะกดแชร์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วพิมพ์ชื่อเล่นของตัวเองพร้อมกับเลขที่บัญชีมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะพิมพ์ชื่อเล่นกดแชร์พร้อมเลขที่บัญชีมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เอ้ย เลขที่บัญชีไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎเสียปูแม่เอาไปชื่อเดี๋ยวสุ่มแจกเลย
จริงเหรอ อ๋อผิดกฎ อ๋อผิดกฎ
เอาแค่ชื่ออ่า
เออ
เดี๋ยวเรากดไลค์เดี๋ยว
เดี๋ยวเราค่อยไปหาคุณเงียบๆเอง
เอ้ย
โอเคเดี๋ยวเราจะแจกหลังไลฟ์เลยค่ะเดี๋ยวเราแจกเลยค่ะพิมพ์ชื่อแล้วก็จังหวัดมาค่ะแล้วก็ใส่ใส่ข้อความอะไรมาก็ได้ให้ได้ให้จับใจจูนะคะเดี๋ยวเราแจกเลยห้าร้อยบาทค่ะ
เป็นรหัสเป็นรหัสลับ จับใจจูสับใหม่จับใจจู
โซนเลยค่ะมาๆพิมพ์ชื่อเล่นของคุณแล้วก็จังหวัดค่ะพิมพ์อยู่นี้เลยค่ะแต่ต้องหมดนะคะ
แม่หนูกินอะไรแม่พูดมาเลย
หนูชอบอะไรเลือกเลย
เอาเอาที่หนูสบายใจลูกหนูอย่ามองวัตถุดิบหนูมองช้อนว่ามึงเอาเข้าได้ไหม
แม่อย่าท้าหนูนะ
ถ้าเข้าได้แม่ให้เรียกศาสตราจารย์นะ เลิกเลยนะเนี้ย
เอาแซลมอน
จริง เขาเรียกว่าเนี่ยช้อนแอบแซ่บ
แซลมอนเขามีโคอยู่
น้อยไป น้อยไป ไม่คุ้มห้าร้อยน้อยไป
เลยกินเพื่อประชาชนเลย
เอาอีก
อันนี้ช้อน
เอฟซี อยู่ตอนนี้นะคะ
เอาอย่างนะแม่
อยากให้เป็นแบบว่าพี่เพชรเป็นคนป้อนด้วย
ว้า
เออ
ว
จะได้เหรอมันช้อนใหญ่มากเลยอะ
ถ้าเข้าได้ไม่ใช่คนแล้วนะ
ได้นะคะเพื่อประชาชนนะคะเพื่อแอดเพื่อลูกเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ซ้อมคอซ้อมคอหน่อย
เอาเริ่มลูก
เริ่มแล้วนะคะสำหรับแซลมอนนะคะพี่ชมขาโอ้โห
จะบนว่าใหญ่แล้วหยอกช้อนใหญ่กว่า
เอาเลยเหรอ
อ่
เอาเลยค่ะ
อ่ะเริ่มเลย
า
อ่า
โอ้ย
โลดอย่างนี้ พิมพ์ชื่อเล่นนะคะกดแช ร์ชื่อเล่นพร้อมจังหวัดที่คุณอยู่ค่ะกดแชร์ชื่อเล่นพร้อมจังหวัดที่คุณอยู่ค่ะ
อร่อย
มีความอร่อย
อร่อยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราขอกุ้งให้เขาบ้าง
เออมีความกระเทียมดองน้ำหนึ่ง
อร่อยนะ
อร่อยจริงอร่อยจริงแม่
ไม่อร่อยได้ไงยำในตำนานนะเนี่ย
เออแม่ค้าตายไปแล้วลูก
อะไรตายแล้วแม่คนนั้น
แม่แทงลูก
เป็นไงบ้างรสชาติอ่ะ
อร่อยมาก
เพราะหนูอยู่กับโคเรียดองมานานหนูรู้เลยว่ามันอร่อยเมื่อ mix กับสิ่งที่เจ๊เบียร์ทำวันนี้ให้คูณสองเลยเนาะปกติ
เรียกว่าเป็นการ collab กันที่แบบเลอค่า
เลอค่ะ
เขาแหละแปลว่าอะไรวะ
เอาเอาเป็นการมาแบบมาเจอกันรวมกันแบบเจอกัน
ผสมผสานเนี่ยเหรอ
อ๋อคือเรื่องกับ featuring ไง
โอ้คนอะไรแปลว่าอะไรวะ
กดแชร์นะคะพิมพ์ชื่อเล่นของตัวเองแล้วก็จังหวัดของตัวเองขึ้นมาค่ะเดี๋ยวแอดมินกำลังจะดูอยู่นะคะว่าใครจะได้รับห้าร้อยบาทจาก ซี อี โอของเราค่ะ
มานี้มานี้มานี้
ได้แล้วได้ไงลูกเป็นไง
ไม่ได้แน่อีกตัวหนึ่งปึ้งไป
เป็นไปไม่ได
เป็นไป้ได้ใช่ไหมอะไรอะไร
แม่กดอะไรหนูก่อน
ไม่ฉันเกลียดใส่ลูก
เออ
วิเบียร์แรงอ่ะ
เลิศ
เอาแบบให้มันประกบกันนิดนึงนะคะ
เลิศนะนะ อ่าใส่นี้แต่อุโลวิ่งเขากินได้ด้วยทำไมปากเป็นอย่างนั้นน่ะ วิ อ่าไม่ใช่คนดีแล้วกูรู้เนี่ย ถ้าปากขนาดนี้ไม่ใช่คนดีแล้ว
โอ้เพชรก็เพชรกินคำใหญ่เลยนะคะแต่น้องคนนี้เพชรยอม
แอปใส่แว่นทำตัวเรียบร้อยตลอดนี่ได้แล้ว
กินได้ค่ะ
ได้แล้วห้าร้อยบาทได้แล้ว
อ่าเราได้ผู้โชคดีแล้วนะคะห้าร้อยบาทนะคะผู้ชมขาจากทางบ้านค่ะขอบคุณน้องแอดมินมากๆนะคะอร่อยเวอร์ อ่ะก่อนจะประกาศผู้โชคดีว่าเป็นใครเรามาย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบค่ะน้องเบียร์ค่ะโปรโมชั่นวันนี้หกกระปุกคละได้มีน้ำซอสสองรสชาติให้เลือกส่งฟรีแบบขนส่งแบบเย็นเลิศเลิศฉ่ำๆถึงบ้าน
ส่งฟรีแบบแปลกๆค่ะแม่
และโปรโมชั่นที่สองอะไรคะ
สี่กระปุกค่ะคุณแม่คะไปเลยค่ะกุ้งสองปลาแซลมอนสอง แถมฟรีน้ำจิ้มและสาหร่ายในทุกใน่ในสองกรณีเลยไม่ว่าจะเซ็ตหกกระปุกหรือเซ็ตสี่กระปุกเราแถมทั้งน้ำจิ้มและ
ใช และ ถูกต้องแล้วก็มีซองมีอะไรให้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สาหร่าย